นักเรียนคะลองสังเกตดูนะคะว่าสิ่งแวดล้อมรอบๆนาเกลือนั้นเป็นยังไงบ้าง สังเกตได้ว่าพื้นที่จะเป็นที่โล่งแจ้งนะคะ ไม่มีอาคารสิ่งปลูกสร้างหรือว่าต้นไม้ใดๆ นอกจากยุ้งเกลือ เพราะว่าต้องการให้พื้นที่นาเกลือนะคะ ได้รับแสงแดดอย่างเต็มที่ค่ะ แล้วนักเรียนคิดว่ามีสิ่งมีชีวิตอะไรสามารถที่จะอาศัยอยู่ในนาเกลือได้บ้างไหมคะ บริเวณรอบๆพื้นที่นาเกลือจะเห็นว่าบางแห่งมีพืชบางชนิดขึ้นอยู่ค่ะ พืชที่เราเห็นขึ้นอยู่ทั่วไปในบริเวณนี้ เช่น ต้นชาคราม ผักเบี้ยทะเล ต้นขลู่ หนามพุงดอ และหญ้าปล้อง พืชเหล่านี้ไม่ใช่แค่ทนเค็มนะคะ แต่จัดเป็นพืชชอบเกลือเลยล่ะค่ะ อย่างเช่น ต้นชะครามเป็นไม้ล้มลุกที่มีอายุหลายปี เป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก สูงประมาณ 1 เมตร ลำต้นเดี่ยว ทรงพุ่มแผ่กระจายแตกกิ่งก้าน ตั้งแต่โคนต้นมักมีรากงอกบริเวณข้อในระดับต่ำ ใบอวบน้ำมีนวลสีขาวๆ ใบมีสีเขียวสดหรือสีเขียวอมม่วง ในฤดูแล้งจะเปลี่ยนเป็นสีแดงอมม่วงอ่อนๆ ใบใช้ปรุงอาหารได้ด้วยค่ะ มีสิ่งที่สังเกตได้นะคะว่า พืชที่ชอบเกลืออย่างชะครามจะอวบน้ำค่ะ เมื่อพืชดูดเกลือเข้าไป การอวบน้ำทำให้ความเข้มข้นของเกลือในเซลล์พืชไม่เพิ่มขึ้นจนเป็นอันตรายต่อพืชค่ะ พืชหลายชนิดมีการคายเกลือที่ดูดเข้าไปออกมาทางปากใบหรือทางราก ถ้าหงายท้องใบดูจะมีคราบเกลือขาวๆติดอยู่เลยค่ะ เช่น พืชชนิดต่างๆที่ขึ้นอยู่รอบๆนาเกลือ ใบของพืชทนเค็มและพืชชอบเกลือส่วนมากจะมีสารเคลือบผิวใบ เหมือนขี้ผึ้งที่เคลือบใบไว้เพื่อลดการสูญเสียน้ำค่ะ นอกจากพืชแล้วช่วยกันสำรวจดูนะคะว่ารอบๆนาเกลือมีสัตว์อะไรอยู่บ้าง